เพราะว่าเดี๋ยวมันมีอีก
ตุ๊กตาเนี่ย
ถ้าหัวหน้าไอตัวนี้จะต้อง
อนุเก็บ
เก็บไปเก็บไปเอากล่องใส่กล่องไปเลย เนี่ยผู้ชายทีมเนี่ยแล้วก็ใส่บรรจุได้เลยเรียกอะไรนะ ตรงข้ามกับสีโพงามอ่ะ แฮปปี้ แกดูก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยว แล้วสามชิ้นก็คือสามคน นี่กี่คนกล่องอันเดียวพอแล้วก็เอาตุ๊กตาแบบ
มี ไวไฟ ส่ง
ใส่ไป
ครับผม ตั้งพระอาจารย์
นนทบุรี จังหวัด นครปฐม เพื่อ เพื่อทหารนะ
ได้ครับได้ไหม เอาแบตเตอรี่
การส่งไปรษณีย์นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ส่งมาก็จะได้ทั้งหมดนะมีทุกกล่อง
พระอาจารย์
นี่ก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับน้องเด็กชายธีรัตน์สิทธิผลนะครับ
อืม อืม
แล้วก็จะมีเบอร์
อืม
โทรศัพท์เรียบร้อยนะครับก็รอรับที่บ้านได้เพราะว่าตอนนี้ทางวัดก็เตรียมกล่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมส่งมอบให้ถึงที่เลยนะครับเพื่อในยุคโควิดนี้น้องๆจะได้มีความสุขนะครับแล้วก็ได้รับของขวัญด้วย มาใกล้หน่อยลูก ได้เลย ครับตอนนี้ก็เตรียมไว้ประมาณห้าร้อยชิ้นนะครับสำหรับล็อตแรกนะครับที่ได้มีน้องๆหนูๆได้มีความสนใจในเรื่องของเล่นแล้วก็เขียนจดหมายมานะครับ
ทราบข่าวว่าไกลสุดจากที่ไหนมาครับพระอาจารย์
ตอนนี้ที่มีมาไกลสุดก็น่าจะเป็นที่สุราษฎร์นะครับหรือว่าทางภาคใต้นะครับแล้วก็จะมีทางเชียงใหม่ นะครับแล้วก็เชียงรายที่ติดต่อมานะครับ
คือทุกคนที่เขียนจดหมายมาคือเราส่งให้หมดใช่ไหมครับ
ส่งให้หมดทุกชิ้นครับเพราะว่าแต่ของขอบอกไว้อย่างหนึ่งว่าของที่เราส่งมอบไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับแต่ว่าเราก็จะมีคะของเล่นไปนะครับทั้งของเล่นถูกของเล่นแพงของเล่นที่ ได้รับบริจาคมาก็ดีเนี่ยเราก็จะทำการส่งจัดจะส่งไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครได้ของเล็กหรือว่าของใหญ่ก็ต้องขออภัยด้วยที่ทางวัดได้ ทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับทุกชิ้นเลยนะครับ
ครับแล้วตอนนี้เด็กๆอยากจะเขียนจดหมายมาอีกได้ไหมครับหรือว่าเราปิดเลย
ช่วงนี้ก็ยังยังเปิดรับอยู่แต่ว่าคิวที่มาถึงก่อนเราก็จะให้สิทธิ์คนนั้นก่อนนะครับจนกว่าของเล่นจะหมดนะครับตอนนี้ มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นนะครับ ที่เราจะได้ส่งมอบให้
วันนี้คือได้ให้ไปรษณีย์มารับแล้วใช่ไหมครับ
ครับไปรษณีย์ก็วันนี้ก็มารับนะครับของกล่องในล็อตแรกนะครับสี่ร้อยกว่ากล่องนะครับเพื่อไปส่งมอบให้น้องให้ทันวันเด็กนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆที่ ได้เขียนจดหมายมานะครับรอรับของขวัญที่บ้านนะครับไม่ว่าผ่านช่องทาง Facebook TikTok หรือว่าทาง จดหมายนะครับที่ส่งข้อความมาก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอส่งความสุขให้กับน้องๆหนูๆนะครับถึงบ้านโดยที่ไม่ต้องมาเสี่ยงต่อภัยโควิดด้วยนะครับ
อ๋อเราได้เตรียมทีมงานโดยเฉพาะครับเพื่อที่จะได้จัดส่งได้ตามระยะเวลาได้ถึงภายในระยะเวลาตามมาตรฐานของไปรษณีย์ครับมีการ